มาออกแล้ว ขนาดนี้ทิพโชคเป็นตัวนำ กุโปคาโซที่สองเสน่หาที่สาม ที่โค้งไปสาม สายชนเป็นตัวนำกรูโปคาโซที่สอง ลิดไม้เล็บที่สาม ทิพโชคที่สี่ ที่โค้งไปสองออกทางตรง สายชนเป็นตัวนำ กูโปรคาโซที่สองลิดไม้เล็บที่สาม คารานิด สายชนเป็นตัวนำกูโปคาโซเริ่มแรงทางนอกพร้อมด้วยลิดไม้เล็บอีกตัว ขณะนี้ลิดไม้เล็บเริ่มแรงทางนอกขึ้นไปแล้ว
ไม่เล่นเลยอ่ะ ไม่เล่นเลย